สำนักจากไทย พี บี เอส ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกสในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐโปรตุเกสซึ่งตรงกับวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พณท่านนายมาเซลู รือเบลู ดือโซซา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกสกรุงลิสบอน ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐโปรตุเกส ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดี เพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวโปรตุเกสข้าพเจ้าเชื่ออย่างแน่แท้ว่าประเทศและประชาชนของเราทั้งสองจะยังคงความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อกระชับความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือที่มีมายาวนานกว่าห้าศตวรรษให้สนิทแน่นแฟ้นอันนำมาซึ่งประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายสืบไปพระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานในพิธีไหว้ครู และพระราชทานเหรียญรางวัลการศึกษา แก่นักเรียนนายร้อย โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุม โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ทรงเป็นประธานในพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ บูชาพระรัตนตรัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วทรงเจิมตำราเรียนเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจ ต่อจากนั้นหัวหน้านักเรียนนายร้อย นำนักเรียนนายร้อยจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า นาย สวดมนต์ไหว้พระและไหว้ครู เสร็จแล้วผู้แทนนักเรียนนายร้อยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพานดอกไม้ธูปเทียน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงรับราชการเป็นอาจารย์ส่วนการศึกษา โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ทรงทุ่มเทพระวิริยะอุตสาหะ โดยเฉพาะงานบริหารจัดการและการสอนของกองวิชาประวัติศาสตร์ รวมถึงงานวิชาการด้านต่างๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของนักเรียนนายร้อยให้มีประสิทธิภาพสูงสุด จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักเรียนนายร้อยเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเหรียญรางวัลการศึกษาทางวิชาการและเหรียญรางวัลการศึกษาทางวิชาทหาร ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม มีนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ หนึ่งถึงสี่ มีผลการศึกษาอยู่ในเกณฑ์ได้รับรางวัลจำนวน สามร้อยหกสิบสาม นาย แบ่งเป็นรางวัลการศึกษาทางวิชาการ ประกอบด้วยรางวัลศึกษาดีเลิศได้รับเหรียญทอง สิบหก นาย รางวัลการศึกษาดีมากได้รับเหรียญเงิน เจ็ดสิบสอง นาย รางวัลการศึกษาดีได้รับเหรียญทองแดง แปดสิบเก้า นาย และรางวัลการศึกษาทางวิชาการทหาร ประกอบด้วยรางวัลการศึกษาดีเลิศได้รับเหรียญทองคำ สี่ นาย รางวัลการศึกษาดีมากได้รับเหรียญเงิน เก้าสิบเอ็ด นาย และรางวัลการศึกษาดีได้รับเหรียญทองแดง เก้าสิบเอ็ด นาย ปัจจุบันสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการพิเศษโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทรงสอน สอง วิชาคือ ชั้นปีที่ สี่ วิชาประวัติศาสตร์ไทย และชั้นปีที่ ห้า วิชาประวัติศาสตร์ร่วมสมัย แม้จะทรงเกษียณอายุราชการแล้ว แต่ยังเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าในโอกาสสำคัญสำคัญ และทรงรับเป็นทูลกระหม่อมอาจารย์ นำนักเรียนนายร้อยไปทัศนศึกษาดูงาน เปิดโลกกว้างให้เข้าใจวัฒนธรรมและสังคมอื่นๆ เมื่อสำเร็จการศึกษาจะได้เป็นนายทหารที่ดีของประเทศ โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่นักเรียนนายร้อย เรื่องความสำคัญของครูและพิธีไหว้ครู
ครูชาวต่างประเทศเมื่อตอนที่เรียนหนังสือเขาก็เคยพูดให้ฟัง ว่าที่เรามีความรู้ดีและทำอะไรได้มากเหมือนจะมากกว่า คนในอดีต นั่นที่ที่จริงแล้วก็ต้องคิดว่าเราในปัจจุบัน มีความรู้เพราะเราได้ ศึกษา ต่อจาก โบราณอาจารย์ที่ เราสวดมนต์ถึงนั่นนะ แต่ของเขาก็ใช้ว่าเหมือนกับเราเหยียบบนบ่ายักษ์แล้วก็ก็ขึ้น ได้เห็นสิ่งต่างๆได้สูงกว่า ที่จริงของเราก็พูดว่าเราได้เรียนจากคนโบราณแล้วค่อยๆค้นคว้า สืบต่อมา ฝึกฝนจึงได้ความรู้ที่จะมาทำให้เป็นประโยชน์แล้วก็ นักเรียนรุ่นนี้ก็เหมือนกับรุ่นก่อนๆที่ คนได้ยินได้ฟังก็รับคำชมเชยว่าสวดมนต์ได้เป็น ระเบียบและพร้อมเพรียง คำเชิญให้ชวนให้ผู้ฟังเกิดความศรัทธา
<laughs> สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสามนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัย สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นางภากมลรัตตเสรี กรรมการและรองเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนา นำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้นายสมชัยเลิศสุทธิวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการดำเนินโครงการคนไทยไร้ อีเวส ซึ่งเป็นการนำขยะอิเล็กทรอนิกส์ไปรีไซเคิล ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา สำหรับนำไปใช้ในกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อม นายพลผิวงาม นางสาวอำไพผิวงามและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายโฉนดที่ดินเลขที่ ห้าสามสี่หนึ่ง ตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งน้อย อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม เพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา นางสาวธมยันตีคงพูนศิลป์ นายกสมาคมศิษย์เก่าสาธิตปทุมวัน นำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล บูลิ่งการกุศล แรลลี่การกุศล และวิ่งการกุศล ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายกันทรา ลดาวัน ณ อยุธยา ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันฟุตบอลสิงห์โบรกเกอร์คัพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำคณะกรรมการจัดการแข่งขัน เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขัน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์สุปรียา ควรเดชคุปและครอบครัว เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการทำงานหลังเกษียณอายุราชการ โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายมนัส เจรวนนท์ ประธานคณะผู้บริหารบริษัทเจียไตจำกัด นำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆ เพื่อพระราชทานแก่โครงการส่วนพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์สเปรย์ไอโซเทค สูตรปราศจากแอลกอฮอล์เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลลุโบบายะ ที่อำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวนห้าสิบชุดไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ต่อจากนั้นองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่จ่าสิบเอกหญิงวิลาวัณย์ภัทรศรีพรหมสิบตรีอุสมันสมาแหและสิบเอกอนันต์มณีโชติเจ้าหน้าที่ทหารพรานสังกัดกรมทหารพรานสี่สิบแปดที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายรอบวางระเบิดแสวงเครื่องบริเวณเนินเขาบูเกะซามาเลีย บ้านตะโลบูเกะหมู่สองตำบลริโกอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งยังพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส ที่ฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลจะแนะองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่จำนวน ห้าสิบ ชุดสร้างความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่สถานีตำรวจภูธรจักวะจังหวัดยะลาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทาน ห้าสิบ ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติภารกิจโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เกิดเหตุคนร้ายขับขี่รถจักรยานยนต์ใช้ระเบิดแสวงเครื่องไป แสวงเครื่องไปบอมขว้างใส่จุดบริการประชาชนของสถานีตำรวจภูธรจักวะทำให้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตหนึ่งนายและได้รับบาดเจ็บสี่นาย จากนั้นองคมนตรีได้รับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ณ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าค่ายสิรินธร ทั้งนี้หน่วยงานต่างๆได้มีการประสานความร่วมมือบูรณาการการทำงานในทุกมิติ ทั้งการควบคุมดูแลพื้นที่ การบังคับใช้กฎหมาย และการพัฒนาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาชน พร้อมทั้งได้ให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ต่อจากนั้นองคมนตรียังได้เข้าร่วมประชุมติดตามผลการดำเนินงานโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จัดการเรียนการสอนให้แก่เยาวชนนอกระบบโรงเรียนให้มีความรู้ไปประกอบอาชีพได้ ปัจจุบันเปิดสอนหลักสูตรวิชาช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ช่างซ่อมรถยนต์และเครื่องจักรกลการเกษตรช่างเชื่อมและช่างไฟฟ้าใช้เวลาเรียนหลักสูตรหนึ่งปี และได้